สองอันแล้วนะครับผม นี่ เรียบร้อยครับผมนะ สวยๆครับผม
กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สายทานซาวด์ channel ครับผม
ไปปรับมิเตอร์ไปย่านคูณ 10K ย่านโอห์มแล้วนะครับผม <coughs> คูณ 10K แล้วก็มาวัดกันครับผมนะ วัดกันคร่าวๆนั่นแหละฮะ <coughs> แป๊บนึงครับ มิเตอร์ เราก็ดูครับผมว่าบางครั้งมันเนี่ยเบอร์มันไม่เห็นนะ เราจะดูได้ไงว่า เราก็ลองครับผมนี่ คูณ 10K นะ บิดไปคูณ 10K เอาสีดำจับตรงกลาง นี่ สีดำจับตรงกลาง สีแดง แต่ผมมีสีน้ำเงิน อย่าไปดราม่านะ สีน้ำเงิน สีแดงนั่นแหละฮะ นี่ฮะ แล้วก็ไบอัสนี่ ไบอัสนี่ ไบอัสคือจับนิ้วโป้งนี่แหละครับ สองเส้น 1 กับ 2 นี่จับ มันกระดิกครับผม นี่ ถ้ามันกระดิกเป็น 5200 ใช้การได้ นี่ ถ้ามันกระดิกแล้วไม่กระดิก 5200 นะ ถ้าฝั่ง เอาสีแดงจับตรงกลาง เอาสีดำจับริมด้านขวา ถ้ากดแล้วเนี่ย กด 2 1 กับ 2 กด ถ้ามันกระดิกนี่คือ 1943 นะฮะ บิดไปย่าน 10 คูณ 10K นะฮะ เป็นย่านที่เขาลักไก่ ว่าง่ายๆครับผม วัดลักไก่นะฮะ มิเตอร์ผมว่ามันเข็มมันไม่โอเคเท่าไหร่นะ ผมว่ามันเข็มมันสวยเกินไปครับผม นี่ ถ้าสีดำอยู่ตรงกลาง สีแดงนะสีน้ำเงินเนี่ยสีแดงอยู่ริม แล้วก็กด นี่ง่ายๆครับ ช่างเขาก็รู้กันครับผมเนี่ย กด2อันนี้ นี่มันก็กระดิก นิ่มนะนี่กระดิก ใช้การได้ถ้า ไม่กระดิก วัดไม่ขึ้นก็เสียนะ ประมาณนั้นครับผม เสร็จแล้วครับผม พอเราทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมจัดครับผมนี่ ใช้นี่แหละ จัดให้ตรงๆนะนี่ เรามีนี่แหละ ไขควงเรานี่นะ ชน นี่ ขันให้แน่นเป๊ะเลยนะ ต้องแน่นเลยนะอย่าให้ หลวมนะ ต้องให้แน่นเป๊ะเลยนะ นี่ ชน ขันให้แน่นเลยนะ ทุกอัน ผมแบบขันแล้วครับข้างล่าง นี่บนโต๊ะมัน ทำไม่ได้หรอก ขันไม่ได้ครับผมนะ แล้วก็ทำให้แน่น ทุกตัวนะนี่ บนโต๊ะมันทำไม่ได้นะนี่ผมแอบคันเรียบร้อยแล้วครับผมนะ ฝั่งหนึ่ง1943ฝั่งนี้5200ที่เราทำสัญลักษณ์ไว้ครับผมนะ5200นะ เนี่ยสำหรับ เป็นขนาดเนี่ย ผมก็ทำหลายครั้งแล้วผมก็เลยไม่ได้ทำให้ชมครับผมนะนี่ BCE เนี่ยทรานซิสเตอร์แล้วครับผม BCE นะฮะ นี่ ถ้าตั้งขึ้นอย่างนี้ B C E นะนี่ถ้าตั้งขึ้นอย่างนี้ B อยู่ขวามือครับผม B C E ถ้ามันนอนอย่างนี้นี่เห็นไหม B มันจะสู่ซ้ายมือครับผม B C E นะฮะ ถ้ามันนอนอย่างนี้ B C E จะอยู่ซ้ายมือครับผมนี่ ซ้ายมือทันทีนะนี่ B C E นะ แล้วก็วางเลยนะเดี๋ยวผมหา กระดาษก่อนครับ เป็น ลงเป็นไกด์ครับผม ก็ยกขึ้น แหม นี่ยกขึ้นเห็นไหม นี่ เรียบร้อย เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับผม นี่ ยกขึ้นแล้ว นี่ สะดวกสบายไหม เห็นไหม นี่ มันจะทำหลายครั้งแล้วนะครับเกี่ยวกับ แต่ FC ที่มาใหม่ๆยัง ไม่เคยเห็นก็ได้นะฮะ แล้วเราก็บัดกรีเลยครับผมนี่ สะดวกสบายครับผมไม่ต้อง ไปตะแคงซ้ายตะแคงขวาครับผมนี่ B C E สะดวกสบายครับผม นะเดี๋ยวผม ติดตั้งหัวแรงก่อนครับ แป๊บหนึ่งครับผมจับ ครับเป็นไงครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหม เราไม่ต้อง ไปตะแคงจนแบบโอ้โหหา ที่บัดกรีไม่ได้ครับผมนี่เห็นไหม สะดวกสบายครับผม นี่ หัวแรงมา จุ๊บ นะฮะ แรงมา เห็นไหม ดีไหม เนี่ยเห็นไหมไม่ต้องไป ตะแคงหาเรดาร์ครับผมตะกั่วลง ให้ติดดีๆก็แค่นั้นนะครับผม นี่ ติดดีๆกดลง เนี่ย เห็นไหม ติดแล้วเห็นไหม <coughs> ถ้าเราทำอีกด้านหนึ่งโอ้โห ตะแคงหาเรดาร์ จนแบบ เหมือนกับ ขาชีวา <laughs> เอาหัวลงครับผมทำยากนะ ความร้อนมา ตะกั่วลง แล้วแต่เราจะเลยครับผมนี่ใส่เยอะมันก็ไหลครั้ง นะฮะ ความร้อนมา ความร้อนเสร็จ ตะกั่วลง เนี่ยทำให้มันติดกัน ดีๆก็โอเคเลยครับผม ความร้อนมานะ จะทำให้ไม่คลิปยาวนะครับผม เดี๋ยวผมตัดก่อนครับผม ตัดผมเราจะทำให้เสร็จเรียบร้อยครับผมแชบ เป็นไงครับท่านผู้ชมครับผมทำง่ายไหมฮะนี่ สะดวกสบาย ไม่ต้องปัตตะแกรง ปิ่นทองครับผม นี่ เป็น FC หลายๆคนอยู่หลายๆท่านอยู่ครับผม โอ้ทำง่ายสะดวกสบาย <laughs> ไอ้พวกลาม่าก็ น่าจะเปลี่ยนแล้ว เสร็จแล้วครับผม เป็นไง ฮะ สะดวกสบาย เป็นไง ดัดแล้วก็ออก ดึงออกครับผมเนี่ย เป็นไงเสร็จเรียบร้อยครับผม เราตัดแล้วเราตัดอีกก็ได้ครับผมนี่ตรงนี้ ถ้ามันโผล่มากเราก็ตัด นะ <coughs> ตัดก่อนบัดกรี มันก็ ดีอย่างหนึ่ง นะ หรือจะบัดกรีก่อนตัดก็ดีอย่างหนึ่งครับตามสะดวกเราเลยครับผม นะ นี่ มันยาวเกินเราก็ ตัด นะ ยาวเกินเราก็ตัด แค่นี้พอแล้ว ให้มันเหลือไว้สักนิด นะ สั้นมากมันก็ เป็นไงท่านผู้ชมครับผมนี่เห็นไหมฮะ เดี๋ยวก็จะสงสัยอีกท่านผู้ชมว่าอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึง ต้องเขียน สัญลักษณ์ เลข5หรือเลข สัญลักษณ์เอาไว้ มันปิดแล้วมันมองไม่เห็นนะฮะนี่ ปิดแล้วมองไม่เห็นนะเราจะลืมครับผมนี่ สัญลักษณ์เลข5เราก็รู้ว่าฝั่งนี้5ฝั่งนี้5200นะ แล้วเราลงบอร์ดได้ก็สบายครับผมใช่ไหมวาง นี่ ลงบอร์ดได้ก็วาง นี่ จะไปไว้ด้านหน้ามากนะฮะมันจะติด จะไป สุดอย่างนี้ น่าจะมีปัญหานะ ขยับลงมานิดนึงนะฮะ ให้ด้านหน้าปุ๊บเนี่ย ตัว สายไฟมันจะโผล่มาไกลครับผมนี่ ขยับมันล็อกที่2แล้วก็บัดกรีตรงนี้ปุ๊บ โยงใต้ปิ้นก็ได้บนปิ้นก็ได้ครับผมเนี่ย ประมาณนี้ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับผมนี่ นะ ในการลงทรานซิสเตอร์ ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะฮะ2 อันแล้วนะครับผมนี่ เรียบร้อยครับผมนะฮะ นี่ สวยๆครับผมนี่ไหม เนี่ย ประมาณนี้นะครับผมนะ สวยๆครับผม อย่าลืมครับผม กด Subscribe กดไลค์กดติดตามนะครับผมสำหรับ ช่องสายทานซาวด์ channel ครับผม นะ การประกอบ การขนาน TR ครับผม ก็คงจะจบลงไว้เพียงเท่านี้ครับผม EP 2 ครับผมขอบคุณครับที่รับชม คลิปวิดีโอนะครับ